เก็บพริกเขียวขายเนาะจ้ะ 5 วันได้ 10,000 บาทเนาะจ้ะ สำหรับศักราชใหม่ปี 2569 เนาะจ้ะ เก็บเองเนาะจ้ะ สำหรับพริกเขียวซุปเปอร์ฮอตเนาะ หลังจากปีใหม่ผ่านไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวพามาอัปเดตสวนพริกที่เฮาตั้งเป้าหมายไว้ 100,000 บาท เฮาจะเริ่มเก็บวันที่ 3 มกราเนาะ เริ่มต้นของปีนี้เนาะ ปี 2569 เนาะจ้ะ มานับต่อเนาะ หลังจากที่เก็บไปของปลายปีที่แล้วเนาะ 10 วันได้ 10,000 บาทเนาะจ้ะ แต่ว่ากำลังจะเริ่มต้นปีใหม่ มานับไปนำกันเนาะว่าเฮาเริ่มเก็บใหม่วันที่ 3 มกราเนาะ ว่าจะได้จักกิโล เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ หลังจากหยุดปีใหม่ไป 2 มื้อเนาะจ้ะ มื้อนี้กะมาเก็บพริกเนาะ อันนี้จะเป็นพริกรุ่น 2 เนาะ ที่เฮาเก็บ มื้อนั้นเฮาเก็บไปได้แค่สามร่องเนาะ มาต่อเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมี 10 กว่าร่องที่เฮาเก็บไปชุดแรกมื้อวันที่ 22 เนาะ รอบสองเฮาก็มาเก็บมื้อวันที่ 30 ก็เก็บได้แค่สี่ห้าร่องนี่แหละเนาะ ก็เลยมาเก็บต่อมื้อนี้เนาะ ถือว่าห่างจากครั้งแรกไปวันที่ 22 ต่อมื้อนี้ที่เฮาถ่ายคลิปวันที่ 3 มกรา มันก็ถือว่ามันจะสมบูรณ์หน่วยบักใหญ่เนาะ ห่างจากครั้งแรกเก็บ 10 มื้อ จะหน่วยใหญ่แบบนี้เลยเนาะ เนี่ย จะหน่วยเบ้อเร่อเลย อ้วนๆ เนาะ นี่ ถือว่าดกอยู่เนาะ รอบสองเนี่ย เก็บรอบสอง คือว่าล่ะเนาะจ้ะ เฮาเก็บรอบสองมันจะได้หลายกว่ารอบแรกอยู่ เคิ่งต่อเคิ่งเนาะ รอบแรกได้ 10 รอบสองก็ได้ 20 เนาะ ก็บ่ได้เอาหมดเนาะ เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ น้ำหนักดีๆ เนาะ เหลือไว้หน่วยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอบหน้า อีกอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอีก 10 วันก็เก็บมันก็จะหน่วยใหญ่เนาะ สมบูรณ์คักเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เก็บคักเนาะ เก็บม่วนเนาะจ้ะ สะออนหน่วยมะเผ็ดเนาะจ้ะ เม็ดเบ้อเร่อเลยเนาะ นี่ อันนี้คือพริกฮอตลูกผสมเนาะ เฮาเก็บรอบสองแล้วเนาะจ้ะ พันธุ์นี้ อันนี้เก็บห่างกันแค่อาทิตย์หนึ่งมันก็ยังใหญ่ยังสมบูรณ์แบบนี้เนาะ ถ้าปล่อยไว้ 10 มื้อแฮ่งสิหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะ หน่วยอ้วนกว่านี้ประมาณนี้ แป๊บเดียวเต็มแล้วเนาะ ถังหนึ่ง ประมาณ 5 กิโลกว่าพุ้นละ มันล้นคักเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอัน โอ้โห ล้นแล้วเอาไปบ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปเริ่มใหม่ก่อน ศักราชใหม่เนาะจ้ะ ปีใหม่เนาะ มื้อนี้เก็บพริกได้ตั้งหกถุงเนาะ เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้อนรับปีใหม่เก็บพริกได้หกถุง เพราะว่าเก็บมื้อนี้ได้หกถุง ถือว่าเก่งเนาะ ปกติเฮาเก็บได้แค่สี่ถุงหนึ่งเนาะจ้ะ เปิดศักราชใหม่ได้เงินอยู่วันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 มกราเก็บครั้งแรกของปีนี้ก็ได้ 60 กิโล กิโลละ 40 บาท ก็ได้เงินอยู่ 2,400 บาทนะจ๊ะ สำหรับมื้อที่ 3 เนาะ วันที่ 3 มกรา วันที่ 4 มกราก็ได้อยู่ห้าถุงเนาะจ้ะ ลดลงมาแทนที่จะพัฒนาขึ้นไปข้างบนเนาะ ลดลงมาเหลือห้าถุงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 5 เนาะ ได้แค่สี่ถุงเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ เก็บ 3 วัน แต่ว่ามื้อนี้ราคาลงมาอยู่ 37 บาท สำหรับมื้อวันที่ 5 มกราเนาะจ้ะ เก็บต่อจากวันที่ 5 มกราเนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่ 6 มกราเนาะ ช่วงบ่ายเนาะจ้ะ พอดีลูกสาวเดินทางมาจากทำงานที่ขอนแก่นเนาะ เพิ่นมาฮอดตอนบ่ายเนาะ เพิ่นเลยลงมาเก็บซอยเฮามื้อวันที่ 6 เนาะจ้ะ สำหรับมื้อวันที่ ได้อันพนักงานเก็บพริกชั่วคราวเนาะ เขาเอิ้นว่าพนักงานเก็บพริกชั่วคราว <laughs> นี่เบิ่งวิธีเก็บ อันนี้นะบ่แม่นมืออาชีพเก็บพริกเด้อ สิเก็บช้าๆแบบนี้ แต่กะสิ
เต็มอยู่นะจ๊ะ
ได้ถังหนึ่งแล้ว เก็บ มื้อนี้ไคแน่ มีผู้ซอยก็สิได้อยู่ประมาณ 60 กิโล พริกดกๆแบบนี้ บ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ พอดีมีผู้ซอยก็เลยบ่ค่อยเร่งปานใด ถ่ายคลิปได้เนาะจ้ะ มื้อนี้มื้อวันที่ 6 มกรา เก็บพริก คุณลูกเนาะจ้ะ คุณลูกสาวเพิ่น เขาเอิ้นหยัง ทำงานลาพักหรืออะไร
พักร้อนค่ะ
พักร้อน <laughs> แล้วปีใหม่จั่งได้พักร้อนของเพิ่นเนาะ
มาทำงานเหมือนเดิม
ทำงานตั๊ว พักจากงานประจำ พักร้อนจากงานประจำก็มาเก็บบักพริกเนาะจ้ะ ลูกคนสวนก็สิประมาณนี้แหละ บ่ได้หยุดดอก <laughs> สิให้หยุดอยู่ แต่ให้เก็บบักพริกก่อนแล้วค่อยหยุดเนาะจ้ะ เก็บลงไป นี่ ลูกดกๆ แปลว่า ไคอยู่ สิได้ละ 5 กิโล จ้างกิโลละ 5 บาทหนึ่งเด้อ ไว้จ้างแพงเด้อ
ค่าน้ำมันรถอยู่
บ่ได้ค่าน้ำมันรถกะยา จ้างกิโลละ 5 บาท บ่พอค่าน้ำมัน เก็บจักกิโลจั่งสิพอค่าน้ำมัน 200
800
ว้า เติม 800 ก็บ่หมด ซ้ำสิไปขอนแก่นนี่ นี่ ยังหลายอยู่ ได้ไอ้แถวละ 40 กิโลแล้วเนาะจ้ะ สำหรับหม่องนี้เนาะ เฮาเก็บมาได้ห่างจากครั้งแรก 11 มื้อเนาะ สิได้ร่องละสี่ถุงเนาะ แต่ว่าช่วงแรกๆ ที่เฮาเก็บสิได้ร่องละ 10 เนาะ มื้อแรกได้ 10 มื้อสองได้ 20 มื้อสาม 25 30 40 ตามลำดับเนาะ น้ำหนักมันขึ้นอยู่ นี่ยังหลายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เก็บเองไปก่อนเนาะ บ่ทันได้จ้างคนเนาะ แล้วอันจ้างคนได้น้อยได้หลายส่ำใดจั่งมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้า มื้อนี้เฮาเก็บพริกได้หกถุงเนาะ สำหรับมื้อนี้วันที่ 6 มกราเนาะจ้ะ มีผู้ซอยเก็บนั่นเองเนาะจ้ะ กำลังสิไปส่งพริกเนาะ มื้อนี้ได้พริกหกถุง มีพนักงาน พนักงานขน <laughs> พนักงานขน ข้างหลังสาม ข้างหน้าสาม เร็วๆ อย่าช้า อย่าช้า <laughs> มื้อนี้มีผู้ซอย
จะถ่ายคลิปจะรอใช้คนยกผู้เดียวเลย นั่นล่ะ
ถ่ายคลิปรอใส่บ่า บ่ใส่ดำมือ สี่ถุง
ใส่ได้เลย
ข้างหลังสี่ ได้แค่นี้ โอ้ย รถบ่มียี่ห้อ ใส่ของบ่ได้ สู้กระบะบ่ได้ มาเก็บพริกต่อวันที่ 7 มกราเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้กะเก็บคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้จะได้จักถุง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะ ล็อกนี้มีอยู่ 10 ร่องเนาะ 10 ร่องนี่ เก็บมื้อละสองร่อง ทุกวันนี้เนาะ สองร่องได้แล้ว 50 กิโลเนาะ แต่ว่าบางร่องกะตื่นมามื้อใหม่ อีกร่องหนึ่งก็ได้ฮอด 30 กิโลเนาะ สำหรับเก็บรอบสองก็ถือว่าห่างจากรอบแรก 10 มื้อ จะได้อันไอ้ 30 โลต่อร่องเนาะจ้ะ ถ้าเก็บห่างจากครั้งแรก 10 มื้อนะจะ 30 แต่ถ้าห่างจากครั้งแรก 7 มื้อจะได้ 20 เนาะ 20 ถึง 25 กะไหลๆ มาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นหยังเฮาจั่งเก็บเองเนาะ ก็คือน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ จากไอ้ คือเฮาเว้ามาเมื่อกี้นี้เนาะ คิดเบิ่งว่าเก็บไป 3 มื้อก่อนนะ ยังได้แถวละ 20 กิโล แต่ว่าเก็บ 3 มื้อผ่านไป มาเก็บก็ได้เกือบ 30 โลเนาะ 25 30 ประมาณนี้เนาะ แปลว่าน้ำหนักหลายขึ้น แล้วก็หน่วยที่มันน้อยก็ใหญ่เร็วแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเก็บไปเรื่อยๆ แต่ราคาก็ อันนี้มันจะ ข้อด้อยข้อเสียมันอยู่ต่างกันที่ราคาเนาะ คือจั่งสองมื้อก่อนเนาะ หลังปีใหม่นะ เฮาเก็บวันที่ 3 ราคา 40 บาทเนาะ เก็บวันที่ 4 กะราคา 40 บาทเนาะ แล้วก็มาเริ่มเก็บวันที่ 5 เพิ่นแจ้งมาวันที่ 5 จะราคา 37 บาท จะราคาลงเนาะ เฮาเก็บไปเรื่อยๆ เนี่ย มันกะจะได้ทุกราคา แต่ถ้าเฮาจ้างคนน่ะ ถ้าถืกมื้อ 40 บาทเนาะ ก็จะได้หลายหมดเทื่อเดียว แต่ทีนี้ 40 บาทน่ะ เฮาเก็บ เฮาจ้างคนเก็บหมดแล้วเนาะ ก็จะนั่งรออีก 10 วันค่อยมาเก็บ เฮาก็เลย ไหนๆ ก็หาเงินไปมื้อละพันสองพัน พออยู่ได้เนาะ มันบ่ไหวอีหลี มันหลายอีหลี เฮาค่อยจ้างคนเนาะจ้ะ นี่ ช่วงนี้ยังเก็บทันอยู่เนาะ เพราะว่ามันร่องละ 20-30 โล 10 ร่องหนึ่งเนาะ และอีกวักหนึ่งกะ ไอ้ที่เฮาปลูกมื้อวันที่ 28 มันก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ได้หลายปานใดเนาะ กะถ้ามันเก็บแล้วกะมันงามพร้อมกันกับซุมที่ปลูกทีหลังที่ห่างกันอยู่ 10 มื้อ อันนั้นค่อยจ้างคนเนาะ อันถ้าเฮาเก็บ 20 ร่องพร้อมกันน่ะ อันนั้นเฮาจะเอาบ่ทันเนาะ เฮาจั่งสิได้จ้างคนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เก็บไปก่อน กำลังม้วนเนาะจ้ะ พริกหน่วยใหญ่เก็บม้วนเนาะ ก็เลยบ่จ้างคนนะจ๊ะ นี่เก็บฝั่งนั้น เก็บฝั่งนี้ นางเก้าอี้มันยังอยู่ต่ำอยู่เนาะ มันยังอยู่ มันเพิ่งได้ 60-70 มื้อ มันยังบ่ทันได้ดกปานใดเนาะ ก็จะมีแค่นี้เท่าที่เห็นเนาะ ได้เบิ่งเนาะ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ ต้นละสี่ห้าหน่วย แสงแดดจ้า มันก็แนมบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ ยามเก็บ อ่อนหน่วยมะเพ็ดนะจ๊ะ เม็ดเบ้อเร่อเลยเนาะ นี่ อันนี้คือพริกฮอตลูกผสมเนาะ เฮาเก็บรอบสองแล้วเนาะจ๊ะ พันธุ์นี้ อันนี้เก็บห่างกันแค่อาทิตย์หนึ่ง มันก็ยังใหญ่ยังสมบูรณ์แบบนี้เนาะ ถ้าปล่อยไว้ 10 มื้อแฮ่งสิหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะ หน่วยอ้วนกว่านี้ประมาณนี้ แป๊บเดียวเต็มแล้วเนาะ ถังหนึ่ง ประมาณ 5 กิโลกว่าพุ้นละ มันล้นคักเนาะจ้ะ มื้อนี้เก็บพริกเป็นมื้อที่ 5 เนาะ ของปีนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่ 7 มกราเนาะ นี่ มื้อนี้ช่วงเช้าได้สาม ช่วงแลงได้สี่เนาะ พอดีลูกสาวมา เพิ่นได้เวลาพักร้อนเนาะ เพิ่นก็เลยมาเก็บซอยเนาะ ช่วงบ่ายเนาะจ้ะ ก็เลยได้หลายแหน่จักหน่อย ถ้าเจ้าของเก็บก็สิได้ประมาณสี่ห้าหกถุง บ่เกินนี้เนาะจ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นพริกอยู่ช่วงเช้าเนาะ เฮาเก็บเองเนาะ ได้สามถุง แล้วก็ช่วงบ่ายได้สี่ถุงเนาะ พอดีลูกสาวเพิ่นมาเก็บซอยก็เลยได้เจ็ดถุงเนาะจ้ะ มื้อนี้กำลังจะถอยรถมาใส่พริก ถ้ามันอยู่สี่ถุงหรือว่าห้าถุง เฮาใส่มอไซค์เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ได้เจ็ดถุง พอ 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 สรุปเนาะจ้ะ หลังจากเริ่มปีใหม่มาเนาะ ปี 2569 เฮาเริ่มเก็บวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 มกราเนาะ ได้เงินอยู่ 10,000 กับอีก 100 บาทเนาะจ้ะ กะมีทั้งราคา 40 บาทสองมื้อ ราคา 37 บาทมื้อหนึ่ง ราคา 35 บาทอีกมื้อหนึ่งเนาะ แล้วกะล่าสุดมื้อสุดท้ายกะราคา 30 บาท เจ็ดถุงเนาะ กะได้ 2,100 สำหรับมื้อสุดท้ายวันที่ 7 เนาะจ้ะ